เก็บบักบวบพี่น้อง นี่ มักบวบสิเก็บไปใส่แกงปลาก่อน แกงปลากินเด้อพอดีกินนะพี่น้องเนาะ แล้วกลัวบวบชันอันนี้นะ เฮ้ เก็บไปใส่แกงปลาก็ สิอ้อปลากิน อ้อใส่ผักใส่หญ้า เด้ มันน้อยๆแน่ๆเก็บไปแกงกินด้วยเด้อ น้อยก็สิเอานี่ น้อยก็สิเอาไปอ้อ ใส่ปลาก่อนปลาปลากด โอ้ยบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งเทิงๆมีว่าจากเพิ่นแล้วขึ้นไปก่อนพี่น้อง ขึ้นไปนำกันพี่น้อง ขึ้นมาเก็บบักบวบ <laughs> ขึ้นขั้นใด ขึ้นขั้นใด ขึ้นน้อยมากขึ้นไม้ขึ้นตอกแต่ยังน้อยก็จักสิได้ปีนปออันนั้นอันนี้ หาเบิ่งบักบวบก่อน เมื่อวานเมื่อก่อนก็เก็บ ให้อันนั้น หน้าเขา ช่วยพี่ให้พี่ให้น้องกินน้ำมากินผู้เดียว ลองดูมันแก่อยู่นี่พี่น้องบ่เห็นนะเนี่ย สองหน่วยนี่บ่เห็นนะนี่ หน่วยยาวนี่บวบยาวได้สองสามหน่วยได้เด้ นี่ ยาวอีดีเพิ่น เห็นบ่ บวบยาวบวบป้อมก็หลาย ยอดอันนี้ก็สิเอาบ่ แต่มันบ่แซ่บนะหวานกับขมอันนี้ขมหวาน เด้อเอาบวบมาเนาะ พุ่นน่ะ หลายหน่วยแล้วอยู่เทิงนี่นะบ่เห็นมันน่ะ บ่ได้ขึ้นมาอีหยังดอก นี่จักหน่อยก็หน่วยนี่อีกนี่นะ นี่ แล้วมันก็ใหญ่บ่เห็นอีกเลย โอ้หน่วยนี้ยาวละเอาก็ นี่นี่ คันบ่ขึ้นมาเบิ่งนี่บ่ได้เห็นนะแต่ละมื้อมันใหญ่ไวๆนี่ ยาวอีดีนี่ เก็บไปแกงก็ ดีในหน่วยนี่ก็ได้ เห็นบ่ใหญ่ล่ะ บางคนก็ไปแกงกินนั่นใหญ่ๆจำนี่ก็ได้บ่เขาได้บ่มักใหญ่บ่มักน้อยๆ สิไปอ้อปลา อ้อมปลากด กินอ้อมนำกันพี่น้องใส่บักบวบ พอแล้วได้ได้หน่วยหนึ่ง ขึ้นขั้นใด ลงขั้นใด เบิ่งดอกอันนี้งามๆพี่น้อง หมากมันนี่เต็มที่ค่ะมันบ่ทันหนาวเดือนสิบเอ็ดนี่มันเป็นหมากมันใหญ่พอดี อ่อนๆแกงกินแซ่บอยู่ ขมหวาน ไปแกงกิน ได้หลายหน่วยเติบละเด้น้อยๆก็พอละ นี่ มาบวบข่อย ไปให้ ดอกบักอื้อใส่น้ำ นี่แหละหากิน ในสวนเจ้าของนี่แหละ แล้วก็สิใส่นี่เด้หน่อยหนึ่งว้าย กัดปลาไว้แก่ๆกระเทินน่ะก็บ่อยากได้นี่นี่ เก็บเอาซ้ำนี่นะ เริ่มหนาวแล้วเมื่อก่อนมือ วันใดรู้นี่เก็บให้หน้าเขาเมื่อวานมื้อซืนนี่ว่า เขาบอกว่าท่านใหญ่ยังคะกระท้อนนี่กอดบ่ได้ใหญ่แล้วไว้ไว้ใหญ่นะ มันหอนนะมันหนาวมันหนาวแล้วมันหอน ฤดูมันนะเก็บ แล้วเอาก็เก็บไปชน ตู้นี้เพิ่นตากปลา ปลาซิวเอา หาเบิ่งคักๆก่อนอย่ามัน นั่นนี่จักสิได้แก่บ่เห็นน่ะ แก่บ่เห็นน่ะ บางทีเจ้าอยู่เทิงนี่สิหาเยี่ยงให้เบิ่ง มันแก่ เบิ่งดูน่ะ อับสาวอยู่มาพวกแก่น่ะสิอึดใช่ไหมแนวนะ เต็มอยู่นะ เห็นบ่พี่น้อง แก่ละ นี่เนี่ยตากปลาตะเคียวเรา ตากปลาปลาซิวเอา เราซื้อมาตาก เราจะกินปลาแห้ง ปลาครับแค่ปีใบเวทเราก็ตากแล้ว เอาบักบวมน้อยดอกนี้นะ ไปหาเบิ่งในต้นนั้นก่อน เบิ่งอันเพิ่นตัดเครือมันบ่ทันแก่ปานใดนี่ลองดูเด้อ บักบวบแล้วนี่ น่ะ สองหน่วยอยู่ที่ดินเนี่ยมันเครือมันมา แล้วตัดเครือมันเยินไปนี่นะ ตายเลย เออตู้นี่เราบ่เบิ่งเราตัดหญ้าเราบ่เบิ่งได้ เก็บเอาอัน ยอดบักฟักทองก่อนมีหน่วยบ่นี่ ตัวใดบ่มีหน่วยสิเอาดอกยอดไป เก็บไปแกงนี่ อ้อใส่กัน ตัวนี้มีบ่หน่วยตัวใดมีหน่วยสิบ่เก็บยอดตัวใดบ่มีหน่วยเก็บยอด เด็ดให้มันแตกละลายแล้วค่ะ มันหนาวมันหนา มันบ่มีหน่วยอันนี้ในมันเหี่ย ทิ่มดอก เอาไปแกง เอาพี่น้องเนาะแกงมันก็แซ่บ เด็ดให้มันแตก อันนี้บ่กล้ามีหน่วยดอก บ่เห็นหน่วยมันนะ อันนี้มันมีหน่วยสิใหญ่อยู่บ่เก็บละ นี่ยอดมันงามๆ ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปคือเหียงไปเถอะทิป
เนาะกอกมาทางไหนอันนี้ดิ มา จากได้ดอก อันไหน บ่ปลาหันก่อน หาเก็บดอกบวบก่อน นี่หน่วยมันมีบ่พี่น้อง มันมีหน่วยนะก็บ่เก็บหาเก็บตัวมันบ่มีหน่วยดอกมันก็ได้ เก็บดอกมันไปแกง ได้หลายเติบแล้วนี่ เห็นบ่ หน่วยหน่อยมันก็เอาไว้ หาบักบวบหน่อยช่วยได้ตู้ ตู้ หาเบิ่งบักบวบหน่อยช่วยนี่ <coughs> เอาดอกบักอื้อไปนำนั่นน่ะ เวลาแกงมันมีดอกบักอื้อไปนำเลยเด้ มันก็สมมาเครือเดียวหั่นน่ะในเดียวหั่นน่ะโอ้ยเหยียบเครื่อง นี่ พี่น้องเอ้ยมันก็พอได้แกงนะแต่ละมื้อ เก็บเอายอดบักบวบบักน้อยบัก อื้อมาโกดไปแกง แกงมันก็แซ่บ อืมน่ารักเติบเลยดิ หาเบิ่ง ดอกมันยับไปขันมันก็ อันนี้มันก็มีหน่วยเห็นบ่ล่ะ หน่วยบักอื้อ ก็เป็นหน่วยเนาะพี่น้อง ก็เป็นหน่วยอยู่ เก็บเอาดอกบักอื้อไปแกงไปเถอะบักอื้อ นี่ก็มีหน่วยสองหน่วยแล้วก็บ่กล้าเก็บมันล่ะ อันนี้ได้มีบ่หน่วยนะ มีหน่วย เอาแต่ดอก เอาแต่ลอกเอาแต่ลอก มีหน่วยบ่เอา ปลาไปมันเป็นอันนั้น เดี๋ยวพี่น้อง หลอกมันนี่เก็บไปแกงกันน้อยมากเลย นี่ก็มีหน่วย น้อยๆก็ได้ขายขนาดมีคนมักอยู่ พวกอัน พี่น้องเขาจะก็มักอยู่พี่น้อง น้อยๆบักอื้อบักโดด ตัวใดมันบ่เป็นยอดเป็นอันเด็ดมัน มันแตก นี่ก็มีหน่วย หน่วยหน่อยก็เกิดแกงเส้นดอกไม้ก็แซ่บ นะพี่น้องมืออื่นหน่อยนะ มันก็มีหน่วยอยู่นะ สิเด็ดตัวใดมันก็มีหน่วยอยู่ได้พี่น้อง เรากล้าเด็ดมันหรอก ย้อนนี้ไปหอดพุ่นได้ มีหน่วยบ่เนาะ หาเก็บไป โอ้บักถั่วฟักนี่คือใหญ่แท้เก็บเอาก่อน ถั่วก็ไปกินก็ได้ ยอดบักอื้อตัวนี้มันเป็นจังได เป็นบ่หน่วย จะมาเกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่ เกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่นำมันนี้ ที่บักบัวมันกำลังเป็น ถ้ามันผู้ใดเครือใบใบตายเพิ่นจะสิบ่เห็นได้นี่นี่มีหน่วยเห็นบ่ จากนี้ก็สิมีหน่วยบ่จะได้บ่เห็นมัน พอละหลายๆละซ้ำนี่ก็เลือกกินนะ บ่อยากแกงใส่หลายละ โอ้บักถั่วนั่นพี่น้องเห็นมันมันงาม เห็นบ่พี่น้อง ยานตาสะอยู่นะ คันหดน้ำมันก็ได้กินอยู่หากบ่ได้หดอันนี้ก็บัก หน่วยหนึ่งอีก บักถั่วนี่ก็ยาวเด้ บ่ได้หดน้ำหดในมันก็ยามันกินอิ่มแล้วก็เด้อบ่อยากหด กินอิ่มนะ พากันว่าอิ่มแล้วก็บ่หดมันเลยปลายมัน ขึ้นตามธรรมชาติของมัน ผักหน่อยก็สิเอานี่มันหน่อยแก่ แกงก็แซ่บอยู่ มีหลายอยู่ พี่น้องในคันว่าสิได้ตำอยู่นี่เด้ เห็นบ่ นี่ ใหญ่นี่ก็ได้ตำแล้วเด้ หลายผักอยู่เด้ พี่ หมอกอันหมอกตัวลำหมอกนี่ก็ได้ ปลา ปลามันใหญ่ ขน้อยบ่เก็บไป มันก็ไปดันอยู่นะหมอกฝนตก บ่ได้ตกก็เดี๋ยวมันก็มีน้ำมันน้ำหมอก เก็บพอได้กินอยู่ หาชอกเบิ่ง ว่าถ้าเอาอีหยังไปใส่นะ เอาอีหยังเก็บอีหยัง เก็บอีหยังเก็บอีหยังไว้ใส่ไว้ผัว เก็บอีหยังอันนั้นวะ บางเทื่อก็จนแก่เขาจะเห็น พี่น้อง เป็นอุโมงค์แนวนี้บ่ส่องบ่คักๆก็บ่เห็นแต่บักบัวบักน้อยนะ ได้หลายแล้วแหละ หาเก็บบักเขือก่อน เครือก็มีอยู่ครับ คือจะใส่บ่หรือบ่ใส่บ่รู้ ออมใส่บักบวบนำใส่นำบ่ มีหอยอยู่ว่าสิออมหอยจักหน่อย <coughs> ผักขาดมันก็แก่เบิดแล้ว เขาจะออมจะผักขาดก็นำก็เด้ แก่แล้ว เด้มันเกิดใหม่นี่สิได้กินอยู่ผักขาดก็ได้ ดกหญ้าตัวนี้ก็ นี่เกิดใหม่นี่ เกิดใหม่นี่เบี้ยเกิดใหม่นี่ เห็นป่ะ เบี้ยมันเกิด ฮะ ไหน เออ ผักขาดเนี่ยเขาบ่ได้ตัดคันตัดมันนี่นะมันก็แก่มันก็อ่อนแล้วนี่เนี่ยตัดเนี่ย โดดโดดนี่ก็สิเต็มอยู่นี่ละเวียนั่นนะ ปลามันอ่อนปลามันขึ้นนี่ ปีหน้าพุ่นอะ ปีนี้บ่ได้กินพุ่นละล่ะ เพราะว่ากินบ่เบิดมันก็ได้เป็นอันนี้ ตัดนี่ก็ตัดตัดออกนี่ก็ได้กินแล้วในเดือนสิบเอ็ดสิบสองในปยังป่งอยู่ เนาะพ่อเฒ่าเนาะ พ่อเฒ่าจะใช้ผักอีตู่แล้วบ่แกงเจ้า ฮะ ในหมอนใช้ผักอีตู่แล้วบ่ เก็บผักอีตู่ก่อน เฮ็ดให้เฮ็ดเกิดขึ้นมา เก็บผักอีตู่ก่อน ผักอีตู่ในถังนี่ที่เอาเข้าไปได้ไง เข้าไปไว้กะลานี่แหละ เอาไว้ใส่อ้อใส่ออม ตู้เย็นก็มีมีหลายอยู่นะตู้เย็นนะครับอยากพวกมันยังมีไว้อยู่ก็เอาไว้ นี่มันก็ใส่ได้ กลิ่นมันหอมพี่น้อง ผักอีตู่เนี่ยคันเต็ดได้เลยมันก็ป่งได้เลยหรอก คันบ่เด็ดก็สิแก่เป็นดอกไปยังก็ บ่นั่นละ นี่เด็ด เด็ดให้มันป่ง ตัวเวียได้นี่ เวียในทางว่าในทางเวีย อ่ะเก็บเก็บ ผักอีตู่ โอ้ยหดมาให้อย่างนี้เนาะ ถอดนี่มักหด เด่นน้ำปะ นี่ดิ นี่เด็กกับผักอีตู่ นั่นนี่ปลูกหลายๆอยู่แต่ว่ามัน ตายหยดเพิ่นเอาอัน อิหยัง ตากปลาน้ำเกลือหย่อยลง ก็ตายเรียบร้อย ผักนางตู่ก็ได้ ที่ปลูกเต็มไปแล้วนี่นะ งามงาม พอเอาฉีดเอาปลามาตากอยู่บนนี้ทั้งเทิงนี่มันน้ำมันหยอดลงใส่ที่ว่า น้ำเกลือ ก็เลยตายเรียบร้อย แม่นบ่ตุ ผักนางตู่นี่นะ เฮาตากนี่เด้เนาะนี่เด้ห้าวตากฉีนตากปลาพะยามหยอดลงนี่ เรียบร้อยแม่นบ่ตา เรียบร้อยโรงเรียนจีน หาเลาะเก็บผักไปออมใส่ปลา ได้ผักขาดก็ยังมีอยู่พี่น้องเก็บก็ เด้ เป็นบ่มีได้แตะกอนอ่อนๆก็มีอยู่ เก็บให้มันปกอีกก็ ผักขาดก็สิเอาไปใส่ นี่อย่าว่าบ่มีได้ผักขาดอ่อนยังมีอยู่ เด้อพี่น้อง ผักขาดบ้านเฮานู่นนั่นล่ะ นี่ ออมสารพัดสารเพงใส่กัน เด้ มันก็ขึ้นอยู่ ดอกเบิ่งในนี่ดะ เพราะว่าได้มันเหี่ยลงมันก็เกิดคือเก่า เบิ่งบางน้อยน่ะ <laughs> ที่มันยะอยู่นี่ บ่แม่นหยังดอก มันหลายได้ก็กินบ่เบิดบ่ได้ปลูกมันดอกได้นี่นะ ในมันตกลงอันล่างแล้วก็เหี่ยแล้วก็ เป็นดอกเป็นยอดอยู่นี่ล่ะ เก็บผักขาดไปใส่ออมปลากด นี่ หลายเติบนี่ ลกทีมน้ำนั่นในนี่ก็ได้เพราะว่ามันหก บ่แม่นหยัง ลกถิ่มนี่ได้ในมันเหี่ยอยู่นี่นะนี่ เขาสิตัดถิ่มอยู่ตัดให้มันโป่ง เงามันโป่ง เบี้ยผักขาดไปโดดลงนี่นะ กระโปงอีกคือเก่า พอละมันสิขึ้นโพด ได้หลายเติบเลยได้เครื่องสิแกงนี่ ยอดบางน้ำกับแกงบักผักกับแกงเป็นวัตถุ ยอดบักต้น ในยอดบักต้นก็มีหักบ่ฮู้ว่าแกงแซ่บบ่นี่ มันก็มีหน่วยเอาไปกินละหน่วยมัน จะยังหน่วยหนึ่งนี่สิใหญ่อยู่บ่นี่ ผูกข้อมานี่ เพื่อให้มันใหญ่ โอเคพี่น้อง สะออนบ่พักอีเดือดคือ เจ้าเขาได้เฮือนนึง อยู่นี่มีแห้งพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจแน่ เพราะว่ามาเก็บผักกันนี่แหละบักบัวบักน้อย ในกระตานี่ ยอดบักอื้อบักบวบ ผัก ผักกัน คาด ผักอีตู้สิไปออมสิปลากด มามาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บๆบักบวบก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บ หน่วยหนึ่งก็งามงาม ยาวอีดี อ่อนอ่อนอีก เห็นบ่เก็บให้หน้ามื้อนั้นก็หน่วยจักสิแล้วเพิ่นว่าเอาไว้แกงเพิ่นว่าเอาไว้เอ้อว่าซั่นนะว่า สิเอ้อ จะกินเอ้อว่าซั่นบ่มีแนวเอ้อก็ พอดีเฮาเก็บให้ก็พอดีเอาไปเอ้อว่าซั่น โอเคอยู่ดีมีแฮงพี่น้อง โชคให้มันให้ร่ำให้รวยพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงไว้สุขุสู่คน นอนรับพันดี สุขภาพแข็งแรงพี่น้องบาย